ในตลาดอินโดจีนเนี่ยเราก็มียุทธศาสตร์ในการที่จะขยายธุรกิจนะครับคืออย่างแรกเนี่ยเราต้องมีเพื่อนนะครับในท้องถิ่นนั้นนะครับคือเราต้องมีในเรื่องของพันธมิตรทางธุรกิจที่ที่เข้าใจตลาดที่นั่นไปนะครับซึ่งก็เป็นโมเดลธุรกิจของ บี เจ ซี ที่เข้าไปนะครับอย่างที่สองเนี่ยในการที่ขยายธุรกิจของเราที่นู่นเนี่ยคงจะเน้นในเรื่องของการอย่างแรกเนี่ยคือเป็นการสร้างฐานกระจายสินค้าก่อนนะครับเพราะว่าเป็นแนวทางที่เราไปเพื่อที่จะเข้าใจถึงพฤติกรรมการบริโภคเนี่ยของผู้บริโภคในในในแต่ละประเทศนะครับในอินโดจีนให้มากขึ้นนะครับพอเราเข้าใจพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วว่าเขาบริโภคสินค้าแบบไหนนะครับสินค้าประเภทอะไรสินค้าชนิดไหนแล้วเนี่ยเราก็จะตามไปด้วยในการลงทุนนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งฐานการผลิตที่นู่นนะครับ ครับประเทศที่เราไปให้ความสำคัญอันดับแรกคือเวียดนามนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เรามีพนักงานที่นู่นเนี่ยเกือบพันคนละทำงานที่นู่นนะครับที่เวียดนามแต่เราถามว่าเราพอใจในสิ่งปัจจุบันที่เราทำไหมเราคิดว่ายังมีโอกาสนะครับที่จะเพิ่มในเรื่องของการลงทุนนะครับในเรื่องของการกระจายสินค้าที่เวียดนามนะครับตอนนี้ในกลุ่มของ บี เจ ซี เองเนี่ยนะครับผ่านบริษัทไทยคอร์ปเนี่ยก็กระจายสินค้าอยู่ได้ประมาณ ห้าหมื่น จุดที่เวียดนามนะครับจริงๆเราอยากจะเห็นนะครับเป็นแสนจุดแสนห้าแสนห้าหมื่นหรือ สองแสน จุดนะครับภายในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเพื่อทำให้เราสามารถที่ ได้การกระจายสินค้าที่ครอบคลุมและทั่วถึงประเทศจริงๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ให้ให้น้ำหนักกับประเทศที่มีประชากรเยอะนะครับทางซ้ายของเราเนี่ยคือทางประเทศพม่าด้วยนะครับ บี เจ ซี เองจริงแล้วไปลงทุนที่พม่าเนี่ยเราเข้าไปศึกษาตลาดเนี่ยเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับจังหวัดนี้เนี่ยก็มีโอกาสในการที่จะเข้าไปในส่วนของ ในการที่จะกระจายสินค้าที่พม่าได้มากขึ้นนะครับ
ตลาดเนี่ย
คิดว่าภายในสามปีนี้ต้องทำให้สามารถอย่างน้อยมีฐานกระจายสินค้านะครับที่ในอินโดจีนนี่ให้
ค่ะ อืม
อย่างน้อยนี่ต้องต้องครบทุกประเทศนะครับแต่ว่าเราใช้เวลาในการต่อยอดคือภายในสามปีก่อนที่ เอ อี ซี เปิดเนี่ยนะครับ
ต้องครบแล้ว
บีเจซี ต้องมีครบละนะครับไม่ว่าที่พม่าเองนะครับที่ลาว ที่เขมรและรวมถึงเวียดนามให้กว้างขวางกว่านี้นะครับ
ค่ะหลังจากนั้นก็ step ต่อไปคือเป็นเรื่องของอาเซียน
ใช่ครับ
ก็คือตลาดต่อไป
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้อินโดจีนเนี่ยสามร้อยล้านคนแล้วเนี่ยก้าวต่อไปเนี่ยเราก็จะขยับไปประเทศที่อื่นๆในอาเซียนให้มากขึ้น
ค่ะ
ก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของรายได้จากต่างประเทศมาเนี่ยนะครับก็โตขึ้นนะครับในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับจากเดิมเนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วง สองสาม ปีก่อนเนี่ยในปัจจุบันปิดปลายปีเราเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละมาสัก สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ภายใน สี่ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยแน่นอนก็อยากจะเห็นสัดส่วนเนี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายที่โตขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากที่เราครอบคลุมอินโดจีนได้แล้วเนี่ยก็อยากจะให้มันถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่าเหมาะสมเนี่ยอยากจะมีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ จริงๆธุรกิจในปัจจุบันที่เมืองไทยเนี่ยยังมีโอกาสในการที่เติบโตเยอะนะครับก็ในแง่ของธุรกิจปัจจุบันของ บี เจ ซี ในเมืองไทยก็จะมีในเรื่องของทางบรรจุภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นแก้วอลูมิเนียมนะครับจะมีในส่วนอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็จะมีสินค้าพวกเวชภัณฑ์นะครับซึ่งทั้งสามแกนที่เป็นธุรกิจปัจจุบันเนี่ยก็จะมีโอกาสเติบโตได้อีกนะครับในแง่บรรจุภัณฑ์เนี่ยนะครับก็ในแง่ของแก้วในแง่ของกระป๋องเนี่ยเราก็มีโอกาสเติบโตขึ้นทั้งที่ในส่วนของแก้วเองตอนนี้เราใหญ่ที่สุดในอาเซียนแล้วแต่เราก็ยังมีโอกาสเติบโตในปีนี้เนี่ยกระป๋องก็มีการขยายนะครับเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของอุปโภคบริโภคเองเนี่ยก็เน้นหลักๆนะครับเราก็มีการจัดโครงสร้างในส่วนของแบ่งชัดเจนอุปโภคบริโภคแบ่งเป็นส่วนที่เกี่ยวกับทางอาหารและส่วนที่เกี่ยวกับที่ไม่ใช่อาหารนะครับก็ในส่วนที่เกี่ยวกับอาหารและไม่ใช่อาหารเนี่ยเราก็พยายามที่จะเติบโตโดยการให้ ให้มีการหาสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับมีการสร้างแบรนด์ใหม่ๆนะครับแล้วก็มีการนำสินค้าของคนอื่นเข้ามาขายมากขึ้นคือเน้นในเรื่องการการการกระจายสินค้า ของคนอื่นมากขึ้นนะครับก็จะทำเหมือนกับสิ่งที่เราทำที่ต่างประเทศนะครับในแง่ของสินค้าทางเวชภัณฑ์เองเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของต้นน้ำมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการผลิตยานะครับทางเราก็อยากจะนำเทคโนโลยีการผลิตยาที่ชั้นนำจากต่างประเทศเนี่ยได้เข้ามาทำในเมืองไทยนะครับก็อยากให้ไทยนี่สามารถที่จะมีการผลิตยาที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงมากขึ้นนะครับหรือแม้ว่าหรือแม้อาจจะเป็นในเรื่องของปลายน้ำในส่วนของยาหรือว่าเครื่องมือแพทย์คือในเรื่องของ retail นะครับเรื่องค้าปลีกที่เกี่ยวกับธุรกิจยาก็เป็นโอกาสในการเติบโตนะครับ ธุรกิจใหม่ที่อยากจะทำที่จะเห็นที่ให้ความสนใจอยู่ก็จะเป็นธุรกิจค้าปลีกซึ่งเรายังให้น้ำหนักอยู่นะครับ ปีนี้ก็ตั้งเป้ายอดขายไว้นะครับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปี สองพันสิบเอ็ด นะครับซึ่งเราโตขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับ สองพันสิบ นะครับ